สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเทอร์เน็ตครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจจากทางด้านอังเดรเมลนิกเอกอัครราชทูตยูเครนประจำประเทศเยอรมนีได้มีการโพสต์ข้อความลงในโซเชียลมีเดียบอกว่ายูเครนนั้นเนี่ยครับกำลังขาดแคลนอาวุธยุทโธปกรณ์ซึ่ง ต้องการความช่วยเหลือจากทางด้านเยอรมนีแต่ว่ารัฐบาลเยอรมนีนั้นปฏิเสธที่จะจัดหาอาวุธหนักให้กับทางด้านกองทัพยูเครนแม้ว่าจะเป็นอาวุธเก่าๆก็ตามพฤติกรรมดังกล่าวนั้นเป็นความอัปยศที่จะต้องถูกบันทึกลงไว้ในประวัติศาสตร์ ก่อนหน้านี้อังเดรเมลนิกนั้นเนี่ยได้มีการโจมตีผู้นำเยอรมนีอยู่หลายครั้งเกี่ยวกับการขาดการสนับสนุนยูเครนอย่างต่อเนื่องรวมถึงเรื่องที่กรณีนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชผู้นำของเยอรมนีนั้นปฏิเสธที่จะเดินทางไปเยือนกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนซึ่งโอลาฟโชนั้นได้ให้เหตุผลนี่ครับบอกว่าที่ตัวเขานั้นไม่เดินทางไปเยือนยูเครนนั้นเป็นเพราะว่าเป็นการตัดสินใจของยูเครนที่ไปดูถูกประธานาธิบดีแฟรงค์วอเตอร์สไตน์ไมเออร์ผู้นำของเยอรมนีในช่วงกลางเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยก่อนหน้านั้นเนี่ยครับยูเครนนั้นเนี่ยไม่ยอมให้ทางด้านประธานาธิบดีแฟรงค์วอเตอร์สไตน์ไมเออร์ของเยอรมนีนั้นไปเยือนกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนด้วยการให้เหตุผลว่าผู้นำของเยอรมนีรายนี้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียมากเกินไป สำหรับข้อความของทางด้านอังเดรเมลนิกนั้นเนี่ยครับ มีขึ้นหลังจากที่ทางด้าน รุสลันสเตฟานซุกประธานรัฐสภาของยูเครนได้เดินทางไปเยือนเยอรมนีเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อประชุมร่วมกับทางด้านคริสตินแลมเบรสรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของเยอรมนีโดยทางด้านสเตฟานซุกได้บอกว่าต้องการที่จะหาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยที่สุดเนี่ยเพื่อนำไปให้กับทางด้านกองทัพยูเครนอย่างรวดเร็วจะช่วยให้เกิดการใกล้ชิดกับการมีชัยชนะเหนือรัสเซียมากยิ่งขึ้นยูเครนนั้นเนี่ยจะไม่ปฏิเสธการรับเรือดำน้ำจากเยอรมนีเพราะยูเครนพร้อมที่จะเป็นแนวพรมแดนด้านการป้องกันให้กับยุโรปตะวันออกทั้งหมดสเตฟานซุกนั้นยังแสดงความหวังว่ายูเครนต้องการอาวุธสมัยใหม่เป็นอันดับแรกและสำคัญที่สุดนั่นก็คืออยากจะได้การสนับสนุนจากทางด้านเยอรมนีนะครับแต่ว่าเหมือนกับว่าการเดินทางเยือนครั้งนี้เนี่ยก็ไม่ได้ตามที่ตัวเองต้องการก็เลยมีการเคลื่อนไหวจากทางด้านอังเดรเมลนิกเอกอัครราชทูตยูเครนประจำเยอรมนีนั้นเนี่ยครับออกมาประณามเยอรมนีว่าไม่ยอมที่จะจัดหาอาวุธจัดส่งอาวุธให้กับยูเครนตามที่ยูเครนต้องการแม้ว่าพวกเขารับปากจะเป็นพรมแดนป้องกันยุโรปตะวันออกให้แล้วก็ตามเนี่ยครับนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจน่าติดตามที่ช่องถาอินเทอร์นิวนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบข่าวสารด้านความมั่นคงก็ฝากรบกวนกด subscribe กดติดตามช่องถาอินเทอร์นิวไว้ด้วยครับ